ขณะนั้น ทะเลในยุคนี้ครับ มันกว้างใหญ่กว่าที่เคยมีมา แนวปะการังดึกดำบรรพ์แพลงก์ตอน และสัตว์ทะเลประหลาด ถือกำเนิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ลองจินตนาการดูนะครับว่าทวีปอเมริกาเหนือถูกผ่าครึ่งด้วยน้ำทะเลทำให้เกิดมหาสมุทรน้ำตื้นที่มีความยาวกว่า 3,000 กิโลเมตร ทะเลภายในแห่งนี้มีชื่อว่า Western Interior Seaway มันแผ่ขยายจากอ่าวเม็กซิโกไปจนถึงมหาสมุทรแอนตาร์กติก เปลี่ยนภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือให้กลายเป็นเกาะสองฝั่ง ฝั่งตะวันตก ป่าเขียวชื้น เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ผลก็คือแผ่นดินทรุดตัวลงอย่างช้าๆ ต่ำพอที่จะเปิดทางให้น้ำทะเลจากอ่าวเม็กซิโกไหลเข้ามา และในเวลาเดียวกัน ระดับน้ำทะเลของโลกเราก็สูงขึ้นที่สุดในประวัติศาสตร์ เนื่องจากไม่มีธารน้ำแข็งขั้วโลกเลยณเวลานั้น ตรงกลางทวีปกลายเป็นโลกใหม่ทันที และท้องทะเลจึงเต็มไปด้วยผู้ล่าแห่งท้องทะเล ไม่ว่าจะเป็นโมซาซอรัส จระเข้ยักษ์แห่งท้องทะเล ลำตัวยาวกว่า 15 เมตร เพลซิโอซอร์ส นักว่ายน้ำคอยาวลำตัวแบน ใช้ครีบในการว่ายเหมือนเครื่องบิน อิกจิโอซอร์ส รูปร่างคล้ายปลาโลมา แต่อันตรายกว่าเยอะ คีตอกซิเลนา ฉลามโบราณสุดโหด ถ้าฟากฝั่งสัตว์น้ำตื้นก็เป็นหอยแอมโมไนต์เบเลมไนต์แพลงก์ตอน ที่หล่อเลี้ยงทุกห่วงโซ่อาหารมานานแสนนาน การมีทะเลกั้นกลาง เปลี่ยนการเดินทางของไดโนเสาร์ไปโดยสิ้นเชิงครับ สิ่งมีชีวิตบนฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออก เริ่มแยกสายวิวัฒนาการของตนเอง บางชนิดอยู่ทางนี้ บางชนิดไปทางนั้น เหมือนโลกสองใบบนโลกใบเดียวกัน ชั้นหินในยุโรป อเมริกาเหนือ จีน และอาร์เจนตินาเผยเห็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เช่นหินปูนบ่งบอกถึงทะเลตื้น ชั้นหินทรายบ่งบอกถึงทะเลทรายหรือแม่น้ำใหญ่ เมื่อทะเลแยกแผ่นดินไปสองฝั่งแล้ว มันจะแตกต่างกันขนาดไหน ยกตัวอย่างเช่นไทแรนโนซอรัส ปรากฏทางฝั่งตะวันตก แต่ไม่เคยปรากฏในฝั่งตะวันออกเลย จนเกือบยุคสุดท้ายของครีเทเชียส ด้านฝั่งนี้เราเรียกว่าลารามีเดีย ปัจจุบันคือยูทาห์ มอนทานา นิวเม็กซิโก พื้นที่ตรงนี้ประกอบไปด้วยไทแรนโนซอริเด เป็นกลุ่มนักล่าที่จะกลายเป็นราชาในยุคครีเทเชียสตอนปลาย มันได้เริ่มวิวัฒนาการในอเมริกาเหนือตอนตะวันออกแล้ว ได้แก่ อัปาเลชิโอซอรัส เมื่อ 77-70 ล้านปีก่อน สามารถพบมันได้ในฝั่งตะวันออกของอเมริกาเหนือ ที่ยังคงแยกฝั่งจากทะเลตะวันตก ตัวมันยาวประมาณ 6-7 เมตร มีรูปร่างเรียวยาวมากกว่าทีเร็กซ์เล็กน้อย แต่คล่องตัวกว่าเยอะ ฟันแหลมเรียงเป็นแนว ชี้เล็กน้อยไปทางด้านหลัง พร้อมกับความว่องไวในการล่า มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะล่าเหยื่อที่เล็กกว่า เช่น เฮโลซอร์รุ่นต้นๆ โครง